แล้วก็สิ่งที่จะแสดงต่อไปนี้นะครับเป็นการสาธิตการเกิดภาพ ที่นักเรียนมองเห็นตรงนี้คือ ภาพที่แสดงถึงดวงตาของมนุษย์เรานะครับสิ่งที่เกิดจาก สิ่งที่เข้ามากระทบดวงตานี้ก็จะเกิดในกรอบนี้นะครับกรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างดวงตานี้นะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นกระจกเงาราบ นะครับวัตถุชิ้นแรกเลย ครูจะ ลากตัว จระเข้มา เอาตัวจระเข้ที่มีแสงมากระทบจระเข้ด้วยเนี่ยนะครับมาวางไว้ด้านหน้ากระจก นะ ตำแหน่งนี้ก็คือสีเขียวในแนวดิ่งเนี่ยนะครับตรงนี้ที่เขียนว่าครอกโคไดเนี่ยตรงนี้ก็คือ ตำแหน่งวัตถุนะครับเส้นสีน้ำเงินเป็นเส้นที่เราลากไปตั้งฉากกับ กระจก ระนาบของกระจกนะครับก็จะมีเส้นรังสีที่วาดขึ้นมา2เส้นเส้นแรก เป็นขนานกับเส้น ที่ลากเส้นแรกสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้เราเรียกว่าเส้น แกนมุกสำคัญ นะครับ เป็นแกนหลัก รังสีที่เราวาดขึ้นเราจะมีอยู่2อันนะครับเส้นแรกก็คือเป็นเส้นที่ขนานกับแกนมุกสำคัญเส้นนี้ลากเลยต่อไปเป็นเส้นประนี่ก็คือรังสีเสมือนรังสีสะท้อนมันจะสะท้อนวิ่งมาทางด้านหน้ากระจก นะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งเราวาดตรงไหนก็ได้นะฮะ แต่ในที่นี้เนี่ยมันมีดวงตา นะครับก็วาดให้มันเข้าดวงตาในที่นี้มุมของดวงตาสามารถรับรังสีสะท้อนได้3เส้น นะครับ สิ่งที่มองเห็น ก็จะไปมองอยู่ทางด้านหลัง นี้เดี๋ยวปรับมุมตรงนี้ให้มัน เหมาะสมนิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนี่คือภาพที่มองเห็นนะครับสีเขียวนี่คือ ตำแหน่งที่เกิดภาพจากการมองด้วยดวงตาตรงนี้นะครับซึ่งถ้านักเรียนลองวัดใช้ไม้บรรทัดวัดดู ระยะวัตถุ นะครับระยะวัตถุกับระยะตรงนี้ นี่คือไม้บรรทัดนะครับ นี่คือระยะวัตถุ 19.81 เมตร นะฮะอันนี้ก็คือระยะภาพ ซึ่งเห็นว่ามันมีค่าเท่ากัน นะครับ ก็เป็นไปตามสิ่งที่เราได้พูดกันก่อนหน้านี้ ก็คือขนาดวัตถุเท่ากับขนาดภาพ ระยะวัตถุ นี้วัดจากวัตถุถึงกระจกนะครับเท่ากับระยะภาพระยะภาพคือ วัดจากกระจกไปยังตำแหน่งที่เกิดภาพ ภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพเสมือน นะครับคือมองเห็นทางด้านหน้ากระจก แต่เสมือนว่ามีวัตถุอยู่ด้านหลังกระจก ด้วย ระยะห่างเท่ากับระยะภาพ